โอ้ยนานๆได้กินแบบนี้ถูกใจมากค่ะ กิ้วกิ้วสวัสดีค่ะ ดาวเองนะคะ วันนี้ดาวก็ได้ปลาซาดีนมา เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยบอกคุณชายแล้วล่ะบอกว่าให้ไปซื้อปลามาให้หน่อย นางก็ไปซื้อปลามาให้นะคะ แต่มันเป็นปลาขาวเนาะปลาขาวในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ดาวก็จะเอามาเป็นแบบต้มยำปลาบ้าง เดี๋ยวก็จะป่นปลาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้เรานึกอยากจะกินเมี่ยงปลาขึ้นมานะคะ ก็เลยได้ปลาตัวซาดีนนี่แหละค่ะ ตัวปลาซาดีนกับปลาแมคเคอเรลก็คือแตกต่างกันนะ ปลาซาดีนเนี่ยก็คือรสชาติมันคล้ายๆตัวปลาทูนั่นแหละค่ะ แต่ตัวมันเล็กกว่าปลาแมคเคอเรลที่เขาทำปลากระป๋องบ้านเราเนาะก็เนื้อมันจะแน่นกว่า แล้วก็อร่อยกว่า แล้วก็มันกว่านั่นเองค่ะ หรือว่าบ้านบ้านเราก็จะเรียกปลาทูนั่นแหละค่ะ ที่ได้มานี่เป็นปลาที่คุณชายเขาแบบว่าเขาขายไงทุกคน เพราะว่าเขาขายของพวกทะเลอยู่แล้วไง ก็ไม่คิดว่านางจะมาให้ดาวหนึ่งถุงเนาะแล้วก็รู้ว่าดาวชอบกินอาหารทะเลใจดีให้เราหนึ่งกล่องเลยค่ะหนึ่งกล่องก็ประมาณสองกิโลนะคะ ถือว่าได้กินได้หลายคาบเลยแหละค่ะ วันนี้เราก็จะกินเมี่ยงนะจ๊ะเขาเรียกเมี่ยงปลาสดีนนะคะ เปิดตู้เย็นเปิดไปมามาก็งงอยู่นะคะ ว่าตัวเองจะเอาอะไรเอ้าตัวเองจะเอาพริกแล้วก็เอาผักออกมานะคะ ก็คือวันนี้ดาวจะทำพริกนะคะพริกตรงนี้ดาวจะไม่ใช่ชอบตัวซอสมะเขือเทศนะคะ ดาวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ดาวจะชอบแบบซีฟู้ดเนาะก็จะตำพริกเขียวนั่นแหละค่ะใส่กระเทียมนะ
น้ำจิ้ม
ทำง่ายมากเลยค่ะ จะตำหรือว่าจะปั่นก็ได้ แต่ถ้าว่าปั่นเนี่ยมันก็คือจะถามว่ามันเข้าพริกเข้าผงไหมมันก็ไม่ได้เข้าเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถามว่าเครื่องมันออกไหมมันก็ไม่ค่อยออกเหมือนที่เราตำนะคะ แต่ขี้เกียจนะบางรอบก็ปั่นบางรอบก็แบบเออตำเอาแบบนี้แหละค่ะ แต่ถ้าให้ง่ายๆนะว่าถ้ามีโคกหินนะทุกคนคะเอ่อคือตำมันตำแล้วแบบมันละเอียดมันง่ายดี แล้วก็แบบเครื่องมันออกนะคะ สูตรของดาวก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะ ก็คือแบบว่าใส่เกลือลงไปนะจ๊ะใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลนะจ๊ะแล้วก็บีบขี้มือไปลงนิดนึงนะคะ ก็คือน้ำมะนาวสองเพียงนะคะ ก็คือเปรี้ยวๆหน่อยแล้วก็เติมน้ำปลานิดนึงค่ะ แล้วก็ชิมแล้ว แล้วก็ชิมอีกหน่อยนึงนะคะ ว่าเออมันจะพอไหมไม่พอเราค่อยไปปรุงอีกรอบนึงนะคะ
น้ำจิ้มเราเสร็จ
พอดีกันกับที่ปลาสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปกินกันนะคะ วันนี้เมี่ยงปลาสดีนะจ๊ะ ไม่ใช่ปลาทูแต่อย่างใดนะคะวันเราก็จะมีพวกพริกพวกอะไรแกลมเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะมีพริกกระเทียมนะคะ ดาวก็จะใส่แบบว่าไปด้วยนะคะ วันนี้จะไม่ได้กินอย่างกับพวกเส้นนะคะ ทุกคนค่ะ ดาวไม่มีเส้น ดาวก็จะเอาแบบข้าวผสมไปนิดนึงนะคะ ก็แบบว่าเอาไปใส่ในห่อเนี่ยผักในห่อนั่นแหละ แล้วก็จะใส่หอมทอด โดยเฉพาะหอมทอดเนี่ยเป็นคนที่ชอบมากนะคะ เวลาจะกินเมี่ยงอะไรหรือว่าอาหารอะไรที่มันเป็นเมี่ยงๆนะคะ จะชอบหอมทอดเป็นที่สุดเลยค่ะ เชื่อไหมว่าทุกคนคะดาวพาคุณชายกินหอยนางรมทรงเครื่องนะคะ ครั้งแรกก็คืออยู่ที่เมืองไทยนะคะ พานางไปกินที่อนุสาวรีย์เนาะ พานางไปกินครั้งแรกนางติดใจเลยค่ะ หลังจากนั้นมาก็แบบไปร้านอาหารไหนที่เขามีอาหารทะเลขายก็จะถามว่ามีหอยนางรมทรงเครื่องไหมครับ มีหอยนางรมทรงเครื่องไหมครับนะ ไปที่ไหนก็สั่งเลยค่ะ เพราะว่านางชอบแบบพริกเผาหอมทอดแล้วก็กินนะคะ บางคนนะคะ เพื่อนพาเพื่อนไปกินเพื่อนก็บอกว่าเอ้ยแกกินได้เหรอ กินเป็นด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย นางก็บอกว่าโอ๊ยอร่อยนะเฮ้ยว่าอย่างเงี้ย พอเพื่อนกินไปกินมาอืม ติดใจอร่อยค่ะ หลังจากนั้นเวลาไปร้านอาหารอะไรที่ไหนที่มีอาหารทะเลขายนางก็จะบอกหอยนางรมทรงเครื่องที่หนึ่งครับอะไรประมาณแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ดาวพาไปกินแล้วนางก็จะติดใจก็คือกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ ไปไหนก็แบบกุ้งแช่น้ำปลาครับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบมากๆค่ะ ทีนี้ก็ไม่วายนะคะ ไปร้านอาหารไทยกับดาวเมื่อไหร่ก็จะถามว่ามีกุ้งแช่น้ำปลาไหมครับอะไรเงี้ยถ้าไปร้านไหนที่เขามีอยู่แล้วนะคะ ก็ lucky ไปค่ะ ได้กินกุ้งแช่น้ำปลาหรือว่าเขาสามารถทำให้ได้เลยก็ดีไปค่ะ บางร้านเขาไม่ได้ทำไว้นะคะ เขาก็จะบอกว่าผมทำได้นะคะ แต่วันหลังคุณต้องโทรมาบอกก่อนนะ ผมจะได้ทำซอสอะไรไว้ให้บางร้านเขาก็จะมีกุ้งอยู่แล้ว แต่เขาก็ไม่ได้มีพวกทรงพวกซอสไว้ให้นะคะ พวกซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยพวกพริกพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาไม่ได้เตรียมเครื่องอะไรไว้ มันอาจจะแบบว่าเสียเวลาตรงนี้นะคะเขาก็เลยบอกว่าอ่าผมไม่ได้เตรียมมีน้ำทรงน้ำซอสอะไรเงี้ยวันหลังก็จะมากินที่นี่มาเที่ยวแถวนี้วันหลังก็โทรมาบอกผมก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะได้ทำน้ำจิ้มไว้ให้อะไรเงี้ยค่ะเขาไม่ได้นะคะ เพราะตัวเราเองก็ชอบเหมือนกันค่ะ ถ้าเขาสั่งกุ้งแช่น้ำปลาตัวเองก็ชอบเหมือนกันนะคะค่ะวันนี้เสียดายจังเลยว่าจะกินให้ได้ยินเสียงนะคะ แต่ก็เสียดายด้วยค่ะ เพราะว่าวันนี้คุณชายกลับมาจากทำงานแล้วค่ะ ก็คล้ายว่าวันนี้ขอหยุดหนึ่งวันนะคะ มาทำธุระเรื่องงงเรื่องงานอะไรของนางนี่แหละค่ะ ดาวก็เลยนั่งคุยกับนางนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะว่านางทำงานด้วยคุยด้วยนะคะ เวลาเปิดอะไรก็เสียงดังเสียงดังนะทุกคนค่ะ วันนี้ว่าเป็นมื้อพิเศษแล้วว่าจะทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ สักหน่อยนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำเพราะว่าคุณชายกลับมาแล้วเปิดนู่นเปิดนี่เสียงดังมากเลย ก็มานั่งคงนั่งคุยด้วยนะคะ ก็เลยแบบว่าก็ทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไม่ได้นะคะ เอาไว้วันหลังจะกินให้ได้ยินเสียงความกรอบผักนะคะ บอกได้เลยว่าแซ่บมาก แล้วก็เป็นมื้อที่แบบว่าหลายๆคนชอบแน่เลยค่ะ เพราะว่าเมี่ยงปลาหลายๆคนชอบมากนะคะ แต่ดาวก็ไม่มีเส้นเนาะก็เลยใช้ตัวข้าวแทนนะคะ เพราะว่าแก้เผ็ดได้นะคะ โอ้ยวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ คุยซะยาวๆเชียวแล้วก็เจอกันวันหน้านะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะ ขอให้ทุกคนมีมื้อที่อร่อยค่ะ บ๊ายบาย